ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะสุขสมหวัง การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีท่าทีที่เป็นมิตร มีความเคลื่อนไหวที่ปราดเปรียวและว่องไว ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านต้องการความสมหวัง และมีความสำเร็จในการติดต่อเจรจาในการทำงาน ท่านควรไปบนบานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านได้ช่วยเหลือ จะทำให้ท่านก้าวผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน หากท่านอยากได้เงินทอง ท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยเหลือจึงจะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านต้องการคู่ครองและคนรัก อยากมีครอบครัว ท่านต้องไปบนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะสุขสมหวังได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร หากท่านอยากสมหวังในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยบ้านที่ดิน ยานพาหนะ ญาติพี่น้อง และบุตร ท่านจะต้องไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ จึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะเกิดความเสียหายใดๆ จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องเดินทางไกล ควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยเหลือ แล้วท่านจะสุขสมหวังดังใจทุกประการ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ เทพเทวดาที่สถิตอยู่รอบตัวท่านจะคอยดูแลและช่วยเหลือ ให้ท่านได้สมหวังดังใจปรารถนา ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง และท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอุปสรรค หรือเรื่องไม่ดีต่างๆ จะผ่านพ้นไปด้วยดีในระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความยุติธรรม ความเสียสละ เชื่อถือได้ การได้รับการยอมรับ หรือสิ่งที่คั่งค้างสะสมมาอย่างยาวนาน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ มั่นคง ยึดหลักยุติธรรมเป็นหลัก มีความน่าเกรงขามมาก ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีความมั่นคงทางด้านการงานดี หากมีการเจรจาและการตกลง จะได้รับคำมั่นสัญญาที่แน่นอนและเชื่อถือได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังจะมีโชคด้านการเงิน มีแนวโน้มได้ค่านายหน้าจากการค้าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีชื่อเสียง และความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านอาจได้รับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ได้ลูกน้องใหม่ หรือในแง่ครอบครัวท่านจะได้บุตรชายอันเป็นที่รักยิ่ง ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ยังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือได้รับมรดกที่เป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ และอาจได้เดินทางไกลได้อีกด้วย ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาค้างคาที่ยาวนาน เป็นปัญหาใหญ่ที่สะสมมานาน จู่ๆก็จะเกิดปะทุขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ท่านที่ได้รับไพ่ใบนี้แสดงถึงความสำเร็จ ความรุ่งเรืองที่ได้รับมาอย่างรวดเร็วรุนแรงดังเปลวเพลิง ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัยของท่าน มักเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ เด็ดเดี่ยว ใจร้อน เกรี้ยวกราดง่าย ไพ่แสดงความหมายด้านการงาน ท่านจะพบกับความลำบาก ความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน หากมีการติดต่อเจรจา ท่านจะได้เจรจาต่อรองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดช่วง และมีความคล่องตัว ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านจะมีรายได้เข้ามา อันเกิดมาจากผลของน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเอง ความหมายด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน เป็นบุคคลในเครื่องแบบ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านบุตรและบริวาร ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง หรือได้รับความร่วมมือจากบริวารเป็นอย่างดี ไพ่ที่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุ อาจถึงขั้นผ่าตัด ดังนั้นขอให้ระมัดระวังเป็นให้ดี และจะมีภัยจากการเดินทางไกลอีกด้วย ไพ่ที่แสดงความหมายด้านโชคลาภ คนในเครื่องแบบจะนำพาโชคลาภมาให้ท่าน สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้รับไพ่ใบนี้ ท่านต้องต่อสู้กับอุปสรรคและความยุ่งยากอยู่เสมอ ขอให้ระวังอาจมีปัญหากับคนในเครื่องแบบได้
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ไพ่ใบนี้แสดงถึง คนมักมากในเรื่องความรัก มากชู้หลายใจ ซึ่ง ท่านที่ได้ไพ่นี้จะช่วยส่งเสริมให้การทำการใดๆได้พลิ้วไหวคล่องตัว แต่ในขณะเดียวกัน อาจไม่มีความมั่นคงเงินทองรั่วไหลได้ง่าย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักมีบุคลิกที่ดีสวยหล่อปากหวานพูดจาไพเราะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านได้ทำงานใกล้ๆแม่น้ำมักจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าใดนัก การงานถือว่าดีพอใช้ ไม่มีเพื่อนแท้มีแต่เพื่อนกิน การติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้สำเร็จผลเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านอยู่ในระดับปานกลาง มีรายได้และรายจ่ายพอๆกัน จึงมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การเงินมีความรั่วไหลง่าย
ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วน คนรัก ที่ไม่ค่อยมีความลงรอยกันเท่าใดนัก หากมีครอบครัวมักจะไม่ค่อยมีความสุข ไพ่แสดงถึงด้านบุตรและบริวาร ญาติพี่น้องของท่านไม่ค่อยลงรอยกัน บ้านเรือนที่พักอาศัยไม่ค่อยดีเท่าใดนัก หากมีลูกจะได้ลูกที่ดื้อดึง ไม่ค่อยเอาถ่าน ชอบเที่ยวเตร่และสำมะเลเทเมา ทำตัวเหลวไหล ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ หากท่านตั้งความคาดหวังในเรื่องของการศึกษาและการเดินทางมักจะไม่ได้รับความสำเร็จดังหวังเท่าที่ควร ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภในช่วงนี้ และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ และมักจะได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งเกิดขึ้นจากความเชื่อใจง่าย หูเบา ความดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังใครของท่านเอง และท่านจะขาดคนคอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความยุติธรรม ความเสียสละ เชื่อถือได้ การได้รับการยอมรับ หรือสิ่งที่คั่งค้างสะสมมาอย่างยาวนาน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ มั่นคง ยึดหลักยุติธรรมเป็นหลัก มีความน่าเกรงขามมาก ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีความมั่นคงทางด้านการงานดี หากมีการเจรจาและการตกลง จะได้รับคำมั่นสัญญาที่แน่นอนและเชื่อถือได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังจะมีโชคด้านการเงิน มีแนวโน้มได้ค่านายหน้าจากการค้าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีชื่อเสียง และความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านอาจได้รับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ได้ลูกน้องใหม่ หรือในแง่ครอบครัวท่านจะได้บุตรชายอันเป็นที่รักยิ่ง ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ยังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือได้รับมรดกที่เป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ และอาจได้เดินทางไกลได้อีกด้วย ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาค้างคาที่ยาวนาน เป็นปัญหาใหญ่ที่สะสมมานาน จู่ๆก็จะเกิดปะทุขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้ คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จ และเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และ เขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสมหวังในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป